อยู่หน้างานครับผมวันนี้ ประมาณสามสิบเที่ยวครับตัวนี้ สามสิบเที่ยวสิบล้อก็จะเป็นหกสิบเที่ยวครับหกล้อครับ ดินครับ รอดินหน้าดินมาลงก่อนครับผม ถึงจะเอาหินลูกรังมาเซฟหน้าครับ ต้องปูก่อนครับตะปูเยอะครับ บ้านเก่าครับอันตราย โอ้เจอตะปูตัวนี้ ขับโดยโตต้าตรงชวนครับ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก เสาจะไงเนาะเสานี่เนาะ มาด้วยครับ แจมแรกครับเซียนน้อยครับล้อซิ่งดินด่วนครับ ติดตามได้ครับ YouTube นี่คนที่ขับสิบล้อ เก่งๆนี่นะผม เด็กป สี่ครับนี่ขับรถไถครับตอนนี้ตอนนี้อยากขับรถไถครับ เพราะว่าสิบล้อได้นะครับ ขี่รถไถครับตอนนี้ เซียนน้อย เดี๋ยวมาดูหน้างานครับวันนี้ งานเที่ยวครับประมาณสามสิบเที่ยวครับลงบ้านเก่าครับ บ้านเก่าเศษปูนครับ ในเที่ยวแรกครับเราจะปูหน้าเข้าไปก่อนครับ เข้าไม่ได้ครับตะปูเยอะครับ ตะปูบ้านเก่าหรือบ้านเก่าตะปูเยอะ ประมาณสามสิบเที่ยวครับ บอกว่างบสามสิบเที่ยวก่อน สามสิบเที่ยวสิบล้อก็จะเป็นหกสิบเที่ยวครับ หกสิบเที่ยวหกล้อ หน้าดินมาลงก่อนครับแล้วก็หินลูกรังมาเซฟครับ ผมมาแล้วครับผมมาเลย ตัวสูงแค่ไหน ตัวต้องมาออกว่าตัวออกว่า โอเคครับผม จอดรอนานแล้ว เออ ดูครับดูครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ตัวจริงครับ โอ้ย มึงเนี่ย นี่กำลังตั้งแปลครับ ดูรถไถครับดันครับดัน จะล้มเสา ทุบพอเสาครับทุบพอเสา อ่าพังครับ ห่างส่วนแม่ เอาห่างส่วนตัว ปล่อยห่างจิ้มมาบ่ เมื่อคืนสันได้ได้ได้เอาอันนั้นนะห่างนะส่วนเอา ดูดูพอเสาครับ สองเส้นนี่ติดตามมาแล้วเหรอ เออ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เดินหน้ารถพ่อออกไปด้วยนะ เสียน้อยครับสิบล้อ ต่อหมอต่อหมอ มีรถหมดเลยครับ หางจิ้ม ส่วนน้อยครับ ด้านหน้าส่วนไม่ได้ครับ จะ ย้อนกลับมาทับรถครับต้องเอาด้านหลังจิ้มเอา ว่ามันแตกครับถ้าไม่แตกก็ไม่กล้าจิ้มครับนี่ จิ้มเอาครับ พังครับพังครับ เห็นไหมครับ ย้อนกลับมาแล้ว นี่ อันตราย เอาด้านหน้าชนไม่ได้ครับ นี่ ยาวยาว กดไลค์ว่าเบิ่งคลิปนะกดไลค์วะ กดกดไลค์พร้อมตัว เบิ่งคลิปนะ
เอาเบิ่งกันสิ เบิ่งเขาเรียก
กดไลค์พร้อม มุสาเนี่ยทั้งงัวทั้งทั้งงัวทั้งรถเนาะที่ตมเนาะว่านี่ แล้วที่ท้ายอันเราคลิป memory card เต็มอีกได้เจ็ดนาทีหนึ่งนะโอ้
แล้วจะได้ลบการ
memory card เต็ม ได้บหลาย ดูครับภูไพจะพังยังไงครับภูไพ เสาก็จะเอาครับ
ไอ้พลัง
เออ โอ้มันมันคันแย่ก็อีสมเนาะ ยกครับยกยกยก เอาประตูข้างหน้าเบาอ่ะ
เอาตัวเดียวก่อนนะ
เอาไข่ควงมาขันเอาไปว่ะ อันเป็นพลาสติกก็ซื้อมันเอามันเอาไปได้
การเข้าไป
พลาสติกเนาะเอาตาไข่ควงนี่ เออ ผมว่าใส่ประตู ผมว่าใส่ มาเดี๋ยวสูงซ้ำไหนนี่ก็ผมมา ผมตะคานี่มา ผมจะใส่เรื่องนี้ครับห้างเขาผมมัน
ไม่ตัวไม่มาช่วยด้วย หาไม้ยาวๆมาช่วยหน่อยด้วย ลองไม่ออกมา
สูงครับลงรถ ทางในมาได้แล้วไปเอ็นไปทางด้านนอกมาได้อยู่รถ
ลองเบิ้งดีไหมลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้งเพื่อนมา
ว่าคุ้มค่าดิ
โอ้ยรถ รถอยู่รถ
หัวขวานเลยนะ
เอาหางมาจิ้มเอาหางมาจิ้มมาเนี่ยข้างๆเนี่ย จะสร้างต่ำหัววะ หามจิ้มเอาครับหามจิ้มเอา มีคนโยนอย่างรถมีมาหาจิ้มเอาเลยตัว
โตไปครับ ที่เอาใส่หางไม่ต้องเอาลงไม่เอาหางใส่หาง
น่านบอกแล้ว บูม
เรียบร้อยไปแล้วคุณฮะ
ตอนนี้น่านเอาหาจิ้มเอารถ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับดูผู้คลิปนี่ครับคนนี้ครับดูผู้คลิปเลยเนี่ย เอฟ ซี ตัวจริง เนี่ย อืม ปูนมีแต่เหล็กครับพี่น้อง บ้าน ช่างครับ ช่างทำบ้านครับ ใส่เหล็กเยอะมากเลย พังยาก งานนี้ต้องเอาแมคโครครับแบบนี้ ครับ สวัสดีครับสวัสดี ตอนเย็นครับ ห้าโมงเย็นครับ แดดร่มลมตก ฝนจะตกมาอีกแล้วครับพี่น้อง ไม่มีแดดครับถ่ายคลิปได้ครับพี่น้อง อากาศไม่ร้อนครับอากาศร้อนครับช่วงนี้เอาวันละคลิปพอ วันนี้เอาหน้าดินครับไปถมครับ งาน รื้อบ้านเก่าครับประมาณสามสิบเที่ยวครับดินครับแล้วก็หินอีกประมาณ สิบกว่าเที่ยวครับ แปลงนี้ หน้าดินลึกครับเราตักผสมกันไปเลย ทั้งดินทั้งหินครับ หน้าดินก็กองไว้เหมือนเดิมครับ ทำได้ทำนาให้มันทำนาได้ครับ นี่ครับ ดูครับนี่ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ่อที่ทำแปลงที่ทำเสร็จมาหว่านข้าวเรียบร้อยข้าวขึ้นเรียบร้อยครับ สวยเลยครับ ปีหน้าว่าจะ ขอเจ้านี้ครับดูปีนี้เจ้านี้จะได้ข้าวหรือเปล่าครับดู ต่างกันครับ มาใกล้ๆกันครับคนละแปลง แปลงนี้ครับปีหน้าก็จะขอว่างั้นจากสิบไร่ครับแปลงนี้ครับบ่อลูกรังถ้าได้ก็โอเคแล้วเจ๋วเลย บ่อนี้ครับสิบไร่ นี่ก็หมดแล้วครับ เรื่อยๆครับ ดู แทรกเตอร์คนปูนะครับนี่เป็นคนปรับระดับครับ กองหน้าดินไว้แล้วก็แทรกเตอร์คนปูครับมาปรับระดับดูครับ ข้าวนี่สวยแล้วครับ ได้ข้าวแน่นอนครับ ปีเมื่อกี้นี่ไม่ได้ข้าวครับน้ำไม่มีปีนี้ดู ข้าวเขียวครับ ปีแรกครับก็ธรรมดาครับปีต่อไปนี่ ปรับระดับใหม่ครับ เป็นไงครับหลังจากเอาหินลูกรังออกเอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมครับ ปีหน้านี่บ่อนี้ก็สวยครับดูลูกรัง โอ้ขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็วิ่ง วิ่งสามคันครับ มีฮีโน่ไอ้หลงแล้วก็อีซูครับคอกเกษตรครับ ดูว่าคอกสูงสูง เจอแค่แคทสี่ร้อยยี่สิบโอ้ลมมาแล้วพี่น้อง ไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือลมมาแล้วครับลมมาแล้ว ลมมาแล้วครับลมมาแล้ว คาดว่าน่าจะไม่รอดครับวันนี้ เพราะว่าร้อนอบอ้าวมากครับ เจอดินนิ่มๆครับสบายเลย หน้าดินสวยครับ ดินเหลืองครับดินเหลือง นี่ครับหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมครับถ้าไม่มี น้ำก็จะแทรกเตอร์คุณปู่ครับมาปรับระดับครับมาดันครับผมถ้ามีน้ำก็แมคโครครับปัดปัดเกียร์เกียร์ ถ้ามีน้ำครับถ้าแทรกเตอร์ลงไม่ได้ แทรกเตอร์มาทำนี่สามสิบนาทีครับแปลงนี้ครับ แป๊บเดียวครับนี่ กองกองไว้อย่างนี้ครับ แทรกเตอร์มาจัดการแป๊บเดียวครับ จะได้หว่านข้าวครับนี่ สวยแน่นอนครับถูกใจแล้วครับปีนี้ ได้ข้าว โอ้ลมเย็นดีเลย โอ้ลมมาแล้ว หลุมก็มีครับ แต่ว่าไม่ลึก หลุมประมาณสามสิบเซนครับแต่ว่าหน้าดินลึกมาก พอดีมีที่ลงดินพอดีครับ เอาดินไปก่อนครับแล้วก็เอาลูกรังไปเซฟหน้า ตรงนี้เป็นโพนครับนี่ รถเหยียบแข็งเลยเป็นโพน พอเขาหน้าฝนเต็มตัวแล้วครับฝนเริ่มทำนาบานข้าวมาแล้วครับผม แล้วก็จะไปเก็บบ่อลูกรังครับ เริ่มเก็บเริ่มเก็บบ่อลูกรังเรื่อยๆให้เจ้าของที่ได้ทำนาครับเพราะว่าเขาหน้าฝนเต็มตัวแล้ว ก็ หน้าฝนมีบ่อเล็กน้อยครับปีนี้ เก็บครับ